สนับสนุนโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
พบกับสืบสต็อกเชอร์ล็อกหุ้น หุ้นน่าสืบในวันที่ 31 มีนาคม ราคาหุ้นบวกแรงตั้งแต่เปิดการซื้อขายพร้อมด้วย volume หนาแน่น ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกแรงทันทีที่ 2 บาท 62 สตางค์ก่อนจะขยับขึ้นไปแตะ 2 บาท 66 สตางค์หรือบวกขึ้นมาเกือบ 5% ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่น ติด top five บนกระดานหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้ และปริมาณการซื้อขายมากกว่า 200% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เราลองพูดถึงหุ้นบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์ วัสดุก่อสร้าง และเม็ดพลาสติก มีตระกูลเลี้ยวไพรัตเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และมีนักลงทุนรายย่อยอีกเกือบ 25,000 รายถือหุ้นอยู่ สัญญาณหุ้น TPI โพลีนที่ซื้อขายกันอย่างคึกคักในช่วงเช้าวันนี้ มาจาก 2 สาเหตุหลักคือการปรับนโยบายทางบัญชีใหม่ ช่วยปลดล็อกการบันทึกค่าเสื่อมได้ถึงปีละ 1,300 ล้านบาท และมูลค่าแฝงของการถือหุ้น TPIPP ที่จะเข้าเทรดในวันที่ 5 เมษายนนี้ TPI โพลีนแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เมื่อช่วงค่ำวานนี้ ว่าคณะกรรมการอนุมัติการปรับนโยบายบัญชีสำหรับการตีราคาที่ดินอาคารและอุปกรณ์ เป็นวิธีราคาทุน ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีนี้ การปรับนโยบายบัญชีจะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง 18,300 ล้านบาท จากปัจจุบันอยู่ที่ 55,000 ล้านบาท แต่จะช่วยปลดล็อกการบันทึกค่าเสื่อมในงบกำไรขาดทุนได้ถึงปีละ 1,300 ล้านบาท เมื่อบวกกับโรงไฟฟ้าขยะขนาด 70 เมกะวัตต์ที่จะเริ่มเปิดดำเนินงานได้ตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีนี้ จะทำให้กำไรสุทธิโตอย่างก้าวกระโดดนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป หลังจากปี 59 ขาดทุนสุทธิอยู่ 521 ล้านบาท บล.โนมุระพัฒนสินระบุว่ามีโอกาสที่นักวิเคราะห์จะปรับประมาณการหุ้น TPI โพลีนขึ้น ซึ่งล่าสุดคอนเซนซัสให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ 3 บาท 15 สตางค์ และตอนนี้บล.ทิสโก้อัพราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 3 บาท 90 สตางค์ จากเดิม 3 บาท 30 สตางค์ไปเรียบร้อยแล้ว สัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกฟิลิปประเทศไทยศศิมาหัตถกิจนิกรมองว่าหุ้น TPI โพลีนเกิดสัญญาณซื้อ จึงสามารถซื้อเก็งกำไรได้ที่แนวรับ 2 บาท 54 สตางค์เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน 2 บาท 74 สตางค์โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 2 บาท 48 สตางค์